กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ปนาทุกท่านพี่น้องจ้า มาบุญบ้านนาบ่อกลางคืนพี่น้องพาลูกมาเล่นหมากสไลเดอร์พี่น้องจ้าแล้วก็ รอจนทั่วแล้วเนาะพี่น้อง พาลูกไปเล่นหมากสไลเดอร์กับเบิดสองปีนะพี่น้องเนาะปีละ เก้าบาท งั้นกี่กับแปดพันกีบพี่น้องเอ้ย อันนี้คนกำลังสิหลังไปเบิ่งลำเรื่องพี่น้อง คนแน่นนะพี่น้องเอ้ย วงดนตรีวงหมากสไลเดอร์วงมักกะลองไฮโลพี่น้องเอ้ยคนเต็มคนแน่นคนหลายดีรอพี่น้องเอ้ย เฮาน่ะบ่ทันอาบน้ำซะพี่น้องลูกอยากมาเล่นมาสไลเดอร์เฮาแม่น่ะเพิ่นบ่ค่อยสบายเพิ่นเลยบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่สบายในท้องในไส้ว่าซั่น สองสามมื้อละ แม่ค้าชาวขายก็หลายขนาดพี่น้องเอ้ย ปลา คนเต็มเลย
นะ
ปลา คนสมาลายแท้ โอ้โห โคตรโคว่าคนป๊าด เดินบักใหญ่ก็สิเต็มมาได้เนาะ บ่ว่างานใดงานนั่นพี่น้องจ๋าบ่ผิดหวังเนาะว่าแต่มีวงลำเรื่องพี่น้องจ๋าดังกว่าวงดนตรีอีกก็บ่จักเนาะ คนแน่นตึ๊บเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เพิ่งเริ่มแรกยามหัวแรงเนาะพี่น้องเนาะบ่ทันล่ะขึ้นเวทีซ้ำแล้วก็ ลำเรื่องนะกันเนาะพี่น้องเนาะ จีเนยเมื่อเอาสาดไป เจ๊ดำน่ะบ่ผ่าภาษาเฮ้ย สีผ้าอีเวิร์นเบิ่งลำเรื่องเมื่อเอาสาด
ไปนั่งทางนู้นปะ
ไปอยู่ผู้ไปเฮ้ย
เออไปไปอยู่ผู้ปะ
แล้วซื้ออันนั้นไปกินก่อน
ว่าจะได้นะ สามพัน
น้ำส้มมันเอาบ่
อันนี้เด้
ป้าคนนะนะโพดโพเนาะ เอาบ่ให้หมากอันนี้เฮ้ย หมากอันนี้เอาบ่ ไปไปทางผมมาจังอันนะเลอะมาจังอันนะ ไปเว้ยไปแล้วหรือบ่ โถยายแปรกับผัวพุ่นน่ะ
มึงอย่าสร้างปัญหาใส่พ่อใหญ่เด้อบักทายฟ้าเด้อ
ถือผาตังมา เฮ้ยได้มองนางแล้วน่ะนะ ป้าดที่ทุแม่โพสี
เออ
มาจองหน้าห้านแหละผู้ใส่อีซีน่ะ
อ่าพอดีเลยแปดโมงครึ่งพอดี
ปาด
อ่า
คนเลยรอพี่น้องเอ้ย
เอา เปิดรายการสไตล์เบิ่งมาทัน
โอ้ยบ่แม่นใกล้ๆพากันย่างลัดธงมา อุ้ยลุยดำพากันย่างลัดทงมาบ่แม่นใกล้ๆบ่บ่ได้กินข้าวแลงซ้ำบ่จ้าค่ะ <laughs> เมียมักผัวก็ต้องมักพี่น้องเอ้ยเจิงบ่ว่านี่เจ็ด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 วู้พี่น้องเอ้ยไปตะม่วนเลยเนาะ
เพิ่นว่าสิบปีลำเศร้าปีลำจะเห็นกันเทื่อหนึ่งพี่น้องเขาเป็นเหล่ามาเห็นไปทั้งอาจารย์ขุนยิลี่
มากับผู้ชายอีจ้อย
อาสร้างบรรยากาศเป็นมือคีย์บอร์ด
ใส่ขาสั้นอีก
ประจำทีมงานมาดิเนาะ
ใส่ผู้ชายมึงน่ะ
หับใส่จากใจของพระเอกธนุสินสองผลงานเพลงทุกท่านที่จะเสริมมอนกันหน่อย
บ่เจ้าหน้าปลาแก่ละมาน่ะ <laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ยเฮ้ยจอยจอยกูสิบอกเมียนโลเด้อเมียนมันแล้วโลเด้อนี่บ่
เลิกยาโซ ครับสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเมื่อสุขสุขคนกันแล้วกันเด้อ
พระเอกบ่เนาะเนาะขึ้นเวทีน่ะ
อาลุกมาสวด โศกจามมาลายเดือนปีโอว่าพอดี
อันนี้วงสาวน้อยเพชรน้ำใสเนาะพี่น้องเนาะคนละ
ต้องขาดใจตา ดำใจ
คนละอ่าวงกับ
ให้มันเข้มแข็ง มอดไฟสีแดงอยู่ที่ปาก
บ้านโนนสมบูรณ์เนาะพี่น้องแต่
กอกยา
อ่าเวทีน่ะเป็นเวทีเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะแต่
เมื่อมดงดินแล้วให้สัญญาถ้าแฟนวางยาเปิดความเงินไข
เป็นวงอื่นอีกเนาะพี่น้อง น่าสิมาแต่ปากเซคือเก่าพี่น้องจ้า
ลงผ่านน้องคนหลายใจ เจ้าหลอกให้อายยาวอีพ่ออีแม่
พี่น้องเอ้ยพ้นสิถล่มเลยพี่น้องจ้า
เนาะ ได้มีงานบุญเนาะหรือว่าสิเป็นงานขึ้นเฮือนใหม่ลงเฮือนเก่าเอาเสาลงหลุมจังสี่เนาะ
ผ้าแม่เหลือมมะมิมะมีมอยู่ ว่าได้ผลผู้ป้า พี่น้อง ผ้าแม่เหลื่อมเลยพี่น้องเอ้ย
บุญพระเวทเทศมหาศาลจังสี่เนาะ
ป้าเฮ้ยผ้าแม่เหลื่อมซะมาแห้งแท้
ต้องการอยากได้หมอลองหมอลำสนอกสนใจเนาะ
จ้าจ้าพี่น้องเอ้ย โผล่โผล่ทั้งโผล่พี่น้องโผล่โผล่โผล่
พูนทางบ้านเฮาผู้น้องพี่น้องทางเมืองเก่าเมืองพ้นทองเออทางเมืองปากเซ่หมอลำกองอ้อยะพี่น้องเอ้ยบ่แม่นอ้อยะเด้อ
แม่แห้งเลยพี่น้องจ้า ตาย่านให้นะ ว่าแล้วจะถล่มลงมานี่นะ
<laughs> เนาะมีมากไม้กายกองสนอกสนใจติดต่อเนาะทั้งหัวหน้าปากไก่ฟ้าเสียงสวรรค์ก็ยินดีครับใส่พี่น้องบ้านเฮาทั่วประเทศเพิ่นว่าเนาะสำหรับผู้ค้าธนุสินกินสมบูรณ์มาเมื่อนี้เนาะเอาฝากต้อนให้พี่น้องบ้านเฮาสองก่อนรับ เนาะในส่วนคอนเสิร์ต
ยังบ่เปิดงานอยู่พี่น้องเอ้ยเด็กแล้วก็ได้
จังพบกันใหม่ในส่วนลำเรื่องต่อก่อนเมื่อนี้สอดแจ้งพี่น้องวันนี้ไปใส่เนาะ
แต่เขาเจ้าล่ำไปสองสามตอนนะพี่น้องแต่เราบ่ได้ถ่ายคลิปยันติดลิขสิทธิ์พี่น้องจ้า
เพื่อว่าเป็นการซักษาเสียเวลาบัดนี้ผู้ค้าเบาไหลใจห่าง เนาะจังหน่อยสหานี่ขึ้นมาคือเบาไหลหนุ่มเสียงหวานพี่น้องเอ้ยโอ้ยบ่ธรรมดาเนาะพระเอกหนุ่มเสียงสะอ่อนเบาพอดไส้นาฏสินสิไว้ความสุขพี่น้องบ้านเฮาบัดนี้ขอเสียงตบมือดังๆจากผู้สาวตอนรับผู้บ่าวแหน่บัดนี้พี่น้อง สวัสดี
บ่ได้อ้วนได้
โอ้ย
พระเอกบ่นี่นะ
เออ มา กราบสุขสบายดีเด้อพี่น้อง
หัวมันลงไปอย่างดิ
โอ้ยนี่นางฟังมาแล้วพ่อไปใส่เจ้าก็ไม่เห็นสาวสมัยสุขข่อยนะฟังฟังผู้เฒ่าให้เจ้าจงมีสุขจะได้มีความสุขเมื่อฟังลำแล้วถ้าให้แก้วสักไหนแพงคนเก่าผู้ที่เคยห่วงดีจึงส่วนกันมาเห็นน้องลาสาวสามต้นโพจะได้รบราพี่ก็มาว่าต่อขอสบายเสียลำไปนะอยากมาฟังในตัวใดก็ให้น้องฟัง
จักแล้ว
ถ้ายังบ่ทันสุขสันต์ถ้ายังบ่ทันสุขสันต์ มาฟังหมอลำต้องรอก่อนหมอลำสติขอมาห้องสกอนอาหารวัฒนามาบอกแฟนแฟนตะวันที่จะฟังมาฟังหมอลำน้องน้อยไปเห็นตัวต่ำผู้สาวคนงามมาฟังเสียงคนไทย
เอาเปลี่ยนกันจับว่าสัน ลาสายลมลอยเยืนคอยอาย ตั้งแต่ เช้าจนสาย ยืนรอ อายอยู่เดียมนะเคือน สายน้ำสั่นสะเทือน เมื่อน้ำตาอีน้องมาไหลล้นไอ้บอกเสียน้ำตา หน้าแฟน คนงาม เอามาพายมานี่เป็นสัวสัว เบื่อลาผู้บ่าวผู้บ่าวไปไหนมาเจอ น้องนี่ยังละเมอไม่มีบ่าวอายเห็น
บ่แม่นนั่น วงอันเดียวมันเลยบ่จักเป็นอะไรพี่น้อง
น้องเคยแล้วหัวใจน้องขาด
มันบ่อยากคักคือตัวนั้นเนาะ
แต่น้ำตาแสงตะเวนใส่คำเด่นแต่ใจน้องรอ
แต่ก็คือสิม่วนอยู่พี่น้องฟังทางนั้นก็ได้
สู้ ลมเมืองลำดำไปข้ามสำเมืองแดงไอ้นั้นไปแท้แค่สมัยขึ้นมาเดินคุณโอ้หักแล้วหัวใจ น้ำตาชาวนาดินรวงไอ้ไม่ห่วงสาวเขื่อนลำเปล่าไอ้ไม่ห่วงสาวเขื่อนลำเปล่า แม่พี่จ๋าสาวลำเปล่าพี่มาสายนาทีเข้าหมายสองการอ่อนห่วงฟังความไอ้บ่าว เอ้ยเศร้าเด้อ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 ไอ้ผู้ข้างคนเดียวสายตาเดียวหาทางเดียวบ่มาหา และของราคาของแถวได้และของราคาของแถวได้เด้อทั้งใจไอ้บ่เสลยเด้อเด้อบ่าวเลยน้องก็ไม่เอ้ยสายตาสวย อันเดียวนั่นก็คือไอ้นั่งจะสายเพื่อเอาบ่ อ่า โอ้ยเนาะ เอาอีกพักหนึ่งว่าสัน โอ้ย
โคตรโคคนเนาะ
อากาศดีมื้อนี้
สงสัยแล้ว
อากาศดีมื้อนี้ขอให้
เฮ้ยหลายอยู่บ่เนี่ย
แม่
ดีจังสิตลอดหอด
หลายอยู่
ธรรมดา
แก่งเด้
เออ
หลาย
อ
ฮะ
เติบอยู่หลาย
มื้อนี้ดีใจหลายเนาะพี่น้องเนาะได้มาพบมา
บ่ทอนนอนชมพู่บ่
โอ้ยเท่ากัน
พอ
ฮะ
มัน
อาบ่เว้าหยังหลายใหญ่ห่างมานี่
มันกว้างเพราะว่าซ้ำกันเพราะว่า
ให้พระเอกนุ่มรูปรอของเฮามอบให้บ่เป็นการซักซ้า
พระเอกพระเอกหน้าใหม่มันมัน
เออ
เสียเวลาว่าซั่นเนาะ
บ่กล้าเว้าซะ
เออ
อีพ่อแม่กับคุณสิอยากฟังหมอลำเรื่องมื้อนี้
บ่คือไปนนชมพู่น้อยเนาะ
เสียงดีนะอยู่หั่น
เอาก็ถือว่าบอกให้กันแล้วกันได้อพี่น้องเด้
เอาพระเอกรูปหล่อของเฮามอบ
อสำหรับ
โทรหาติ ฝนกะสิมา เมินมานคนกะขึ้น เป็นไดคือปวดอยากมา
เอาอาจารย์ดนตรีหาที่เห็นแล้วบ่
ป้าสิอาบน้ำก็จะบ่ได้อาบโทรนำป้า
มันคือกล้าขึ้นว่าได้เนาะ
อีดุ้งแก็บพะนะ อีดุ้งแก็บพะนะ ร้านหอยร้านหอยน่ะ อะไร
อดีตหลัง ยังหวน โอ้ยเสียงมาเบาลูกส่งให้มันดา
เจ๊ดำสิยอมเมื่อนำอยู่บ่เด้บาดนี้
ให้ลำ เดโน คุณพ่อแม่ลูกฮับหู สายบุญคือสายใจ ที่อยู่ไกลเพียงใด บ่ลำแลให้ลืม บ้าน ใหญ่ขึ้นมาได้เฮียน ผู้ กะตันโอ
พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องบ่ไหวแล้วฮ้อนอยากอาบน้ำพี่น้องจ้า
ที่ทา ง โอ้ย
ว่าจะขึ้นไปพอดในเบิ้งก็บ่
น้ำยังบ่ได้อาบ
เศร้าคำ
ได้ขึ้นพี่น้องเอ้ย
แม่
ฮะ
ว่าจะขึ้นไปพอดในเบิ้งก็บ่ได้ขึ้นซ้ำ
เพิ่นน่ะ
เอาแพ้ตุม
ลาเด้อพี่น้องเด้อ สบายด
แล้วก็มนอนเอ
ี
คันค่อยขึ้นนี่เลย
อ
ขึ้นพอดอยู่เทิงลง
โอ้
<laughs>
พี่บ้า
หัวนางเป็นคนถูก พวกเขาได้จนสายใจลูกใจหนีไปไกลจากบ้านประมาณได้สี่ปีฮอดมือนี้ยังบ่คืนเมื่อเหลือแต่กายของคนส่วนใจอยู่